กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการวินเทจ Hit Song ครับคุณลุงทรฮะ
ครับ ความเชื่อเรื่องเมืองดงละครเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่สร้างสมัยขอมโบราณซึ่งเป็นชื่อทั่วไปที่ชาวบ้านใช้เรียกนะครับสมัยอดีตของประเทศไทย แต่ถ้าพิจารณาตามวิชาการโบราณคดีแล้วเนี่ย แหล่งโบราณคดีประเภทที่มีคูน้ำ คันดินล้อมรอบนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ พบโบราณวัตถุที่กำหนดอายุจากรูปแบบของศิลปะ
อืม
ตรงนั้นได้นะฮะ ว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 อะไรประมาณนี้นะฮะเรียกกันว่าศิลปะแบบธราวดี
ครับ
ในเท่าที่เขาดูนะ ดังนั้นเนี่ยจึงเชื่อกันว่าแหล่งโบราณคดีเมืองดงละคร ก็น่าจะเป็นเมืองสมัยธราวดี
อันนี้ป่ะสปา
ทำไมฮะอ๋อ
ธราวดีไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ มีงานวิจัยครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับ เขา พันถึงดงละครชนิดหนึ่ง คืองานวิจัยเรื่องเมืองโบราณบริเวณชายฝั่งทะเลเดิมของที่ราบภาคกลางประเทศไทย
อ่า
การศึกษาตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็ภูมิศาสตร์อันนี้เป็นชื่อเรื่องที่เขาวิจัยขึ้นมานะฮะ
ครับ ครับ
คือโดยอาจารย์ทิวา สุ สุบจันยานะฮะแล้วก็อาจารย์
อืม
ผ่องศรี วานาสินจาก มหาลัยชื่อดังที่หนึ่งแล้วกันซึ่งได้เสนอว่าในช่วง สมัยราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 เนี่ยพื้นที่บริเวณดงละครเนี่ยเป็นเกาะอยู่ในทะเลของอ่าวไทยในสมัยนั้นนะ
อืม ครับ
การศึกษาทางโบราณคดีนะครับเพื่อตรวจสอบเรื่องราวของแหล่งโบราณคดีดงละครนะครับ โดยการขุดค้นมี2ครั้งซึ่งครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช 2515 แล้วก็ครั้งที่2อยู่ช่วงปีพุทธศักราช 2529 หลักฐานทางโบราณคดีที่พบจากการขุดค้นส่วนใหญ่นะครับได้แก่ เศษซากภาชนะดินเผาซึ่งประเภทที่เด่นเลยก็คือเศษจากภาชนะบริเวณที่
อืม
ส่วนไหล่ของภาชนะที่แบบหักมุมเป็นสันน่ะจะเหลือแค่ส่วนนั้นที่ยังเหลือรอดอยู่นะฮะ
อืม
แล้วก็ ตรงที่มันหักออกมาเนี่ยมันจะตกแต่งด้วย ลายเชือกทาบนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ที่บริเวณช่วงล่างของภาชนะก็มีแล้วก็ ภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยลาย ประทับรูปดอกไม้รูปหงส์ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม
ครับ
ภาชนะทั้งสองแบบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบเด่นแล้วก็พบเสมอในแหล่งโบราณคดีสมัยธราวดี ก็คือง่ายๆสิ่งที่เขาเจอมันก็ตรงกับยุคที่เขาเจอในที่อื่นมาด้วยในยุคสมัยธราวดีนะฮะ
อืม
โบราณวัตถุอื่นๆที่พบที่ดงละครเนี่ยก็ยังมีอีกก็คือลูกปัดแก้วลูกปัดหิน
ครับ
ตะคันดินเผาตะกั่วเส้นกลม นะทำเป็นห่วงเล็กๆอะไรอย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็อันนั้นพูดถึงครั้งแรกและครั้งที่สองที่เขาไปขุดค้นเนี่ยก็ยังมีหลักฐานสำคัญประเภทหนึ่งนะครับที่ได้พบในระดับบนๆของชั้นดินที่อยู่อาศัยสมัยโบราณ เมืองดงละครเนี่ยก็คือเศษภาชนะเคลือบสีฟ้าของเปอร์เซีย
ครับ
ซึ่งมีอายุราวคริสตศตวรรษที่9ถึง 10หรือว่าถ้าเป็นพุทธศตวรรษเนี่ยก็อยู่ที่15ถึง16นะ
อืม อืม
เศษภาชนะเคลือบของเปอร์เซียเนี่ยได้เคยพบมากที่ภาคใต้ของไทยก็อย่างเช่น แหลมโพ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็เกาะคอเขา อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาอะไรอย่างนี้ก็คือ
อืม
มีตรงนี้ปนมาด้วย
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็เรื่องราวของเบสนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็ที่เขาไปพบว่าทำไมเขาถึงรู้ว่ามันอยู่ในสมัยธราวดีเพราะมันมีอะไรหลายๆอย่าง
อืม
เป็นหลักฐานตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาพบกันว่า จะยังไงกันต่อต้องให้คุณภาคินเป็นคนเล่าต่อนะ
ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ